เมื่อกี้นี้คลิปที่แล้วอ่ะเป็นเรื่องดีๆของเราแล้ว ของบาชาเมะแล้วแล้วเรื่องดีๆของเธอเป็นยังไงเหรอ บาชาเมะอยากรู้จริงๆเลย อ๋อ เดี๋ยวบอกให้กันแล้วกันจ้า เดี๋ยวเล่าให้เลย อยากรู้ไหมว่าก่อนที่เราจะมาเจอไพลินอ่ะ ชีวิตของเราทั้งสองคนเป็นยังไงบ้างบาชาเมะอยากรู้ไหมจ๊ะ ว้าว อยากรู้จริงๆเลย บาชาเมะอยากรู้ว่าก่อนที่ไพลินจะมาเจอเธอเป็นยังไงน่ะ ได้เลยจ้ะถ้างั้นขอเริ่มจากไพลินก่อนนะ ได้เลย เดี๋ยวไพลินเล่าให้ฟังว่าก่อนที่มาจะมาเจอ TKG Game อ่ะเป็นยังไง แต่ไพลินขอบอกไว้ก่อนนะ TKG ตอนแรกอ่ะไม่ได้เป็นแบบนี้หรอก เธอน่ะดูน่ารักกว่านี้อีก แต่ว่าเธอก็มาเปลี่ยนเป็นผมทรงผมแบบนี้ แต่เป็นสีเดิมเลยนะนี่ไพลินชอบจังเลยฮะก็เดี๋ยวไพลินเล่าให้ฟังกันเลย
Okay.
ทานก็เริ่มต้นจากไพลินก่อนเลย ว้าว วันนี้อากาศแสนดีมากเลย ไพลินชอบจริงๆจริงๆ เอิมอยากรู้จังเลยว่า วันนี้จะมีใครมารับเลี้ยงไพลินไหมนอ อืม นั่นจะสิ อยาก ฉันก็อยากรู้เหมือนกันนะ เอิมเดี๋ยวก่อนนะ นี่นายตั้งชื่อเองเหรอว่าไพลินน่ะ อืม ใช่นะจำไม่ได้เหรอ แล้วเธอชื่ออะไรอ่ะ อ๋อ ถ้างั้นขอตั้งเองก็แล้วกันนะ สวัสดี ฉันชื่อไพลินนะ โอเค
Okay.
ส่วนตัวฉัน ส่วนตัวฉันชื่อว่าอะไรดีนะถ้างั้นก็ขอชื่อว่าคุกกี้ก็แล้วกัน เพราะฉันชอบกินคุกกี้ขนม เช่น คุกกี้อบแห้งกล้วย คุกกี้อบแห้งแอปเปิลน่ะ ว้าว ฉันก็ชอบเหมือนกันนะ ส่วนฉันขอชื่อว่าอะไรดีนะชื่อว่า Star ดีกว่าไหม ว้าว ชื่อนั้นเพราะมากเลย เอ้อเปลี่ยนดีกว่า ชื่อว่าอะไรดีเนาะที่เกี่ยวกับสีขาว มิวก็แล้วกัน มิวก็ดีเหมือนกันนะ ส่วนฉัน ฉันชื่อดาวอะไรเนาะเอาเป็นชื่อดาวดีกว่า
Okay.
อืม ฉันชื่อ นึกไม่ออกจังเลยถ้าฉันขอชื่อว่า อืม ชื่อว่าอะไรดีนึกไม่ออกอ่ะถ้าฉันขอชื่อเป็นดอกไม้กันแล้วกัน ชื่อลิลลี่ดีกว่า ว้าว ชื่อเพราะมากเลยแทนก็แล้วเหลือแค่เราคนมารับเลี้ยงก็แล้วกัน เอิมหนูนี่ก็น่าจะดีนะ ถ้าขอไปดูกระต่ายก็แล้วกัน อ้าว สวัสดีงับ จะมารับเลี้ยงผมไหม ฮะขอรับเลี้ยงตัวนี้ดีกว่า ว้าว คุกกี้ได้เจ้าของแล้วเหรอเนี่ยดีใจด้วยนะ ว้าว ฉันก็ดีใจด้วย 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 นี่ไพลินฉันขอบอกไว้ก่อนเลยนะ นายอะต้องอยู่เงียบๆเอาไว้ทำตัวสง่าสง่าเอาไว้ อย่าพูดเยอะล่ะ ถ้าพูดเยอะเดี๋ยวเขาจะไม่เอาเรานะ แอมก็ได้นะขอบคุณขอบคุณที่บอก
Okay.
ทานได้กระต่ายแล้วถ้างั้นก็ขอไปเอา อืมถ้าขอเส้นก่อนดีกว่า ว้าว ดีใจจังเลย คุกกี้ได้แล้วอ่ะ ใช่อย่างที่คุกกี้บอกนั่นแหละ บอกว่าเธอต้องทำตัวสง่าสง่าไว้อย่าพูดเยอะนะเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะไม่เลือกเธอเอง เข้าใจแล้วจ้าวาอาเข้าใจแล้วจ้ามิว แล้วก็ลิลลี่ จ้า และลาลาเอ้ย วันนี้จะมีใครมารับเลี้ยงไหมเนาะฉันก็เหมือนกันฉันก็เหมือนกันฉันก็เหมือนกันนี่ ช่วงเวลาผ่านไปเรื่อยๆ เฮ้ย ตอนนี้มืดแล้วอ่ะ โห มืดไวจังเลย เอาล่ะ ตอนนี้ก็มืดค่ำแล้ว ถ้างั้นก็ ฉันขอนอนก่อนนะเฮ้ยง่วงจัง
Okay.
อ๋อ ฉันก็งงว่าทำไมต้องหลับเหมือนกันนะหลับดีกว่า อ๋อไพลินยังไม่ง่วงเลยอ่ะ ไพลินรู้สึกแปลกๆนะ ทำไมเขาถึงมีกระต่ายกัน แล้วพวกเธอก็พูดได้ด้วย โอ้โห อืม ต้องหาวิธีแก้ ถ้าไพลินขอนอนคิดก่อนนะ
Okay.
เฮ้ย นอนนะ เตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้
Okay.
โอ้โห นอนกันได้ดีเลยนะเนี่ย ถ้าเดี๋ยวไปเตรียมอาหารให้เขาดีกว่า เอาละเธอดูแลได้ดีมากนะจ๊ะ ว้าว ขอบคุณค่ะท่าน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ชมค่ะท่าน ไปเป็นว้อยตึงไปก่อน เดี๋ยวขอไปเอาอาหารก่อนนะ พวกเขาน่าจะหิวน่าดู
Okay.
อืม ขอให้ได้ขึ้นราคาเถอะ นี่ขนมขบเคี้ยวนะ พวกเขาน่าจะชอบนะ นี่ มาเลย ตึง เดี๋ยวเตรียมสำหรับวันพรุ่งนี้ดีกว่า ชึบ อ่า กินเลยเหลือสามตัวแล้วเหรอเนี่ย อ่ะอีกอันนึง โฮโฮโฮ อ้ามไพลินตื่นมาแล้ว อมไพลินตื่นมาทำไมก็งงเหมือนกันนะ เฮ้ยหลับดีกว่า เช้าวันรุ่งขึ้น ว้าวว้าวว้าวเล่นบอลสนุกจังเลยนี่ตึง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  ว้าว ไม่น่าเชื่อว่ากระต่ายแบบเธอจะพูดได้นะคุกกี้ ใช่งับผมพูดได้อยู่แล้ว หลังจากเอาไปเลี้ยง ทานก็ขอไปหาอาหารก่อนนะ เดี๋ยวต้องไปซื้ออาหารให้เธอก่อนนะ ถ้างั้นก็เข้าไปก่อน ดึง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  นี่ ว้าวคุณพ่อคะเนี่ยมีกระต่ายด้วยเฮ้ยตื่นมาแล้วเฮ้ย นี่เพื่อนๆตื่นแล้วตื่นแล้ว โอ้ยง่วงอยู่นะสวัสดีฮะผมผมชื่อไพลินนะจะรับเลี้ยงไหมเอิมพูดได้รู้สึกแปลกๆจังวิอายเพื่อนจังเลยทานก็ ไม่เอาแล้วก็แล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันได้ยินเสียงอะไรใหม่ๆนี่แน่ตื่นแล้วอุ้ย จิ๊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 ว้าวตัวนั้นพูดไม่ได้จ้าเอาตัวหนึ่งนะคะ ได้เลยลูกเดี๋ยวพ่อซื้อให้ โอเคจ่ายตังทางนี้ได้เลยว้าวอันนั้นก็ดูดีนะไม่เอาหรอไม่เป็นไรค่ะหนูชอบตัวนี้ค่ะ
Okay.
ทางก็ปะเดี๋ยวเราไปจ่ายตังกัน รอรับอาหารตรงนี้ได้เลยนะคะค่ะ ปะ นี่ เงี้ ทำไมไม่มีใครรักไพลินเลยอ่ะก็เพราะว่านายเอาแต่พูดไงพูดอยู่ได้นั่นแหละเลยไม่มีใครรักนายอ่ะเขาเลยละอายใจว่าเราเป็นผีอ่ะนี่ยำยำยำกินอาหารเช้ากันก่อนเถอะ ได้เลยอืม ไพลินรู้สึกเศร้าจังอ่ะ เฮ้ยเศร้าจังเลย ไม่ต้องเศร้าหรอกนะ เดี๋ยวก็มีคนมารับเลี้ยงเธอเอง ก็ได้เดี๋ยวไพลินรออีกวันหนึ่ง ได้จ้า โอ้ จะซื้อกระต่ายหรือหนูดีห้านเอากระต่ายก็แล้วกัน ว้าวจะเอาตัวไหนดีไพลินก็น่ารักนะเอาไหม โอ้ตัวนี้น่ารักกว่าเอาตัวนี้ดีกว่า จ่ายตังค์ได้เลยนะครับ ค่ะนี่จ่ายตังค์เลยจ่ายตังค์จ่ายตังค์ ทางก็รอรับอาหารตรงนี้ได้เลยนะคะ <laughs> ไพลินรู้สึกเศร้าจังเลย โอ้ยทำไมต้องอยู่คนเดียวอีกแล้ววะ เป็นเพราะเพื่อนพูดถูกแน่นอนเอาล่ะเจ้ากระต่ายตัวน้อยนะรักไม่ต้องเศร้าไปหรอกเดี๋ยวก็มีคนมารับเลี้ยงนายเองล่ะ เฮ้ย ถึง <laughs> แล้วก็ตอนกลางคืนมาอีกแล้ว เฮ้ยยังมีใครรับไพลินไหมเนาะ โอ้ยหาวจะเอาขนมไปกินก็ได้เลยนะนายเหลือแค่คนเดียวแล้ว เดี๋ยวฉันขอกลับบ้านไปนอนก่อนนะโอ้ต้องเฝ้ายามทั้งคืนเลย เฮ้ยกลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวไพลินลองไปหา ลองไปหาอะไรนะ ลองไปหาเจ้าของเองดีกว่า อยู่ที่เนี่ยน่าจะไร้ประโยชน์ดังนั้นไปดีกว่า เดี๋ยวกินอาหารก่อน นี่ยำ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 เดี๋ยวไพลินขอกระโดดแล้วนะสามสองหนึ่งฮึบ yes สำเร็จกระโดดได้ละ ย่องย่องนี่น้อยจะไปน้อยอ่ะอุ้ย ไม่นะ ไม่นะจับตัวเข้าได้แล้ว โอ้เหมือนฉันจะตาฝาดไปหลับดีกว่าโอ้ยเหมียวหลับด้วยโอ้ยเหมียว หลับด้วยโอ้ย วิว หลับไปทุกคนละนี่ย่องย่องย่องพยายามออกจากอะไรนะที่ เอ่อร้านขายสัตว์เลี้ยงดีกว่า เอาล่ะตอนนี้เราก็จบ part หนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อ part สองกัน เพื่อนๆสามารถติดตามด้วยนะคะ แล้วก็สามารถกดติดตามช่อง TKG Game ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ขอลาก่อนนะคะ
Okay.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะ และฉันเมย์ก็ขอสวัสดีด้วย